สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิสิทธิ์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ 8 วัตถุดิบจากธรรมชาติที่ดีกว่าการฉีดโบท็อกซ์หรือเครื่องสำอางราคาแพง มีใครเคยบอกความลับที่ผู้จำหน่ายเครื่องสำอางไม่เคยอยากให้คุณรู้บ้างไหมครับ นั่นก็คือวัตถุดิบจากธรรมชาติ 8 ชนิด ที่ดีกว่าเครื่องสำอางราคาแพง หรือการทำทรีทเมนต์ที่โรงพยาบาล ผมไม่กังวลหรอกนะครับว่าพวกเขาจะเกลียดผมที่พูดเรื่องนี้ เพราะว่าคนที่ชอบวิธีการที่ทันสมัย และมีกำลังทรัพย์ ก็ยังสามารถเลือกทำทรีทเมนต์เสริมความงาม หรือใช้เครื่องสำอางได้อยู่ดี แต่ถ้าหากคุณต้องการผลลัพธ์ที่ราคาไม่แพง ปลอดภัย และอยู่ได้นาน ผมจะเปิดเผยวัตถุดิบจากธรรมชาติ 8 ชนิด ที่ให้ผลลัพธ์ดียิ่งกว่าโบท็อกซ์แต่มีข้อแม้นะครับว่าคุณต้องพร้อมที่จะลงมือทำจริงๆ และมีใจที่แน่วแน่ที่จะรักษาสุขภาพผิวของคุณไว้อย่างสม่ำเสมอ แต่บางคนพอได้ยินแบบนี้ก็รีบทาโน่นทานี่บนใบหน้าโดยไม่ไตร่ตรอง สุดท้ายก็เกิดสิวและผื่นขึ้นที่ผิวหนัง จนต้องมาที่คลินิกของผม แล้วก็บ่นให้ผมฟัง แต่วัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ความจริงแล้วเป็นเพราะพวกเขาใช้วิธีการที่ผิดต่างหาก ในวิดีโอนี้ผมจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุดิบ 8 ชนิด และวิธีใช้ที่ถูกต้องอย่างละเอียด เพื่อให้ผิวของคุณเต่งตึงเหมือนฉีดโบท็อกซ์โดยไม่ทำให้เกิดสิว วัตถุดิบทั้ง 8 ชนิดนี้สามารถแบ่งออกได้เป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆ ตามคุณประโยชน์ คือการให้ความชุ่มชื้น การลดเลือนริ้วรอย และการทำให้ผิวกระจ่างใส คุณย่ามาลี อายุ 78 ปีที่คลินิกของผม ท่านได้ลองทำตามวิธีนี้เพียง 1 เดือน ก็มีคนทักท่านว่า เดี๋ยวนี้ที่บ้านพักคนชรามีบริการเสริมความงามด้วยเหรอครับ ทำไมผิวของคุณย่าถึงได้ดูดีขึ้นขนาดนี้ ถ้าคุณดูวิดีโอนี้จนจบ คุณจะรู้วิธีการที่ถูกต้อง และผมจะบอกคุณว่าจะใช้วัตถุดิบทั้ง 8 ชนิดนี้อย่างไร ให้ถูกต้องและได้ผลดีที่สุด ถ้าทำเช่นนั้น วัตถุดิบเหล่านี้จะกลายเป็นยาวิเศษที่ช่วยให้ผิวของคุณอ่อนเยาว์ ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธรรมรักษ์ ศักดิสิทธิ์ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง มีประสบการณ์เกือบ 20 ปี ผมเข้าใจดีว่าสำหรับเพื่อนๆวัยกลางคน คำว่าการดูแลผิวอาจฟังดูเป็นเรื่องไกลตัว หลายคนคิดว่าอายุขนาดนี้แล้ว ฝ้าหรือริ้วรอยคงไม่หายไปไหนหรอก แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นครับ ผิวของเราก็เหมือนกับสวนหย่อมเล็กๆ ถ้าเรารดน้ำทุกวัน ดอกไม้ก็ยังคงเบ่งบานได้ เพียงแค่มันอาจจะบานช้าไปหน่อยเท่านั้นเอง ที่จริงแล้ว ตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา ผมได้ตรวจและให้คำแนะนำคนไข้มาแล้วนับหมื่นราย เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีกำลังซื้อเครื่องสำอางราคาแพง หรือทำทรีทเมนต์ราคาสูงได้ บางคนมีภาวะแก่ก่อนวัยทำให้ผิวหย่อนคล้อยและมีริ้วรอย บางคนต้องทนทุกข์กับผิวที่แห้งและลอกเป็นขุย และบางคนก็เป็นกังวลกับฝ้าและกระที่เต็มแก้มทั้งสองข้าง วันนี้ผมจะรวบรวมวัตถุดิบจากธรรมชาติ 8 ชนิด ที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ทั้งหมดมาให้ครับ ดูให้จบนะครับ ไม่ต้องจดบันทึกอะไรเลย คุณสามารถกลับมาดูวิดีโอนี้ได้ตลอดเวลา และถ้ามีคำถามก็สามารถถามในความคิดเห็นได้ และผมจะตอบด้วยตัวเอง บอกตามตรงนะครับ ตอนแรกคุณแม่ของผมเองก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ท่านกังวลว่าของราคาถูกแบบนั้น จะทำให้ผิวเต่งตึงได้อย่างไร แล้วถ้าไปแนะนำอะไรผิดๆให้คนอื่น จนเขาได้รับความเดือดร้อนจะทำอย่างไร แต่ผมก็ได้พิสูจน์ให้ท่านเห็นด้วยใบหน้าของผมเอง ทุกคืนก่อนนอน ผมจะวิดีโอคอลหาท่าน เพื่อให้ท่านดูตอนที่ผมดูแลผิว ด้วยน้ำผึ้งและน้ำมันมะพร้าว พอท่านได้มาเจอผมตัวจริง ก็ต้องตกใจที่เห็นว่าผมในวัย 62 ปียังมีผิวที่เต่งตึงและเรียบเนียน ตอนนี้คุณแม่ของผมก็ทาตามวิธีของผมทุกคืน จนเพื่อนบ้านพากันถามว่าเคล็ดลับคืออะไร ถ้าคุณดูวิดีโอนี้จนจบ คุณจะสามารถดูแลผิวให้แข็งแรงได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาล และไม่ต้องใช้เครื่องสำอางราคาหลายพันบาท ที่สำคัญกว่านั้น คือในตอนท้ายของวิดีโอ ผมจะบอกหลักการ 3 ข้อที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจ ถ้าคุณปฏิบัติตามหลักการนี้ ผลลัพธ์จะดีขึ้นเป็น 10 เท่า นี่คือความลับที่ผมแบ่งปันเฉพาะกับคนไข้ที่เห็นผลจริงๆตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นต้องดูให้จบนะครับ ก่อนจะเริ่ม ถ้าคุณรักตัวเองจริงๆ และปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะมีความสุขกับใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ลง 10 ปี จนเต่งตึง และพร้อมแล้ว พิมพ์คำว่า พร้อม ในช่องความคิดเห็นได้เลยครับ และถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ช่วยกดปุ่มถูกใจ และติดตามที่ด้านล่างของวิดีโอด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับข้อมูลสุขภาพที่เป็นประโยชน์แบบนี้ต่อไป ก่อนที่เราจะไปดูวัตถุดิบกัน มีความจริงที่สำคัญอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ ผิวของเราไม่ได้แก่ลงในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลมาจากการขาดสารอาหารมานานหลายปี ผิวหนังประกอบด้วย 3 ชั้น คือหนังกำพร้า หนังแท้ และชั้นใต้ผิวหนัง หนังกำพร้าเป็นชั้นนอกสุดที่เซลล์จะสร้างขึ้นมาใหม่อย่างต่อเนื่อง และหลุดลอกออกไป หนังแท้เป็นชั้นที่สำคัญที่สุดที่กำหนดความยืดหยุ่นและความกระชับของผิว ประกอบด้วยคอลลาเจนและอิลาสติน และมีเพียงเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่คอยส่งออกซิเจนและสารอาหาร ส่วนชั้นล่างสุดคือชั้นไขมันใต้ผิวหนัง ที่ช่วยรักษารูปทรงของใบหน้า และทำให้ผิวชุ่มชื้น เมื่ออายุมากขึ้น การผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นหนังแท้จะลดลงอย่างมาก เส้นใยที่คอยพยุงผิวจะอ่อนแอ ทำให้ความยืดหยุ่นลดลง ผิวหย่อนคล้อยง่าย และเกิดริ้วรอย ในขณะเดียวกัน ชั้นไขมันที่ปกป้องผิวชั้นนอกก็จะบางลง ทำให้ความชุ่มชื้นระเหยเร็วขึ้น ผิวแห้งกร้าน หมองคล้ำ และไวต่อการกระตุ้นจากภายนอกมากขึ้น ดังนั้น การดูแลผิวด้วยวิธีธรรมชาติ จึงไม่ใช่แค่การทาภายนอก แต่เป็นกระบวนการฟื้นฟูโครงสร้างภายใน วัตถุดิบจากธรรมชาติมีประสิทธิภาพ เพราะมีส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่เข้ากันได้ดีกับผิว และช่วยกระตุ้นความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาติของผิว ลองคิดดูสิครับ ในแต่ละวันผิวต้องต่อสู้กับปัจจัยที่เป็นอันตรายนับร้อยอย่าง เช่น แสงแดด ฝุ่นละออง สารเคมี ความเครียด และการนอนไม่พอ แต่ละอย่างก็เหมือนกับขโมยที่ค่อยๆ พรากเอาชีวิตชีวาไปทีละน้อย เมื่อคอลลาเจนและความยืดหยุ่นตามธรรมชาติของผิวถูกทำลาย ผิวก็จะหย่อนคล้อย มีริ้วรอย และหมองคล้ำ ผมเคยรักษาคนไข้คนหนึ่ง คือคุณป้าสมแส อายุ 73 ปีจากเชียงใหม่ ตอนที่เจอกันครั้งแรก ท่านบอกว่าผิวของป้าแพ้ง่ายมาก ใช้อะไรก็แพ้ไปหมด ตอนนี้ใช้เครื่องสำอางไม่ได้แล้ว ผมจึงแนะนำให้ท่านใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ โดยให้ล้างหน้าด้วยน้ำชาเขียว และทาด้วยน้ำผึ้งผสมโยเกิร์ต 2-3 หยด 3 สัปดาห์ต่อมา ท่านโทรหาผม เสียงของท่านสั่นเครือ แล้วพูดว่าคุณหมอคะ ผิวของดิฉันนุ่ม และเรียบเนียนมากเลยค่ะ มองตัวเองในกระจกแล้วเปลี่ยนไปเลย ไม่คิดว่าอายุขนาดนี้จะมีความหวังอีกแล้ว เหมือนกลับไปเป็นสาวอีก 10 ปีเลยค่ะ เช่นนี้แหละครับ หากใช้อย่างถูกวิธี น้ำผึ้ง1ช้อน อะโวคาโด1ชิ้น หรือน้ำมันมะพร้าวไม่กี่หยด จะส่งผลโดยตรงต่อโครงสร้างทางชีววิทยาของผิวตรงสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ความงามชั่วคราว แต่เป็นการสอนให้ผิวรู้จักวิธีป้องกัน และฟื้นฟูตัวเองทำให้เกิดผลลัพธ์ในระยะยาว กล่าวอีกนัยหนึ่ง วัตถุดิบจากธรรมชาติ เปรียบเสมือนเพื่อนที่คอยเยียวยาผิวอย่างอดทน และถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงของผิวจะไม่ใช่แค่เพียงภายนอก แต่คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์อันน่าทึ่ง ที่ผิวจะแข็งแรงและกระจ่างใสจากภายใน ดังนั้น ก่อนที่จะรีบร้อนไปทำศัลยกรรม หรือทรีตเมนต์ ลองฟังเสียงของผิวคุณเองก่อน ถ้าเลือกวัตถุดิบที่ถูกต้อง และใช้อย่างถูกวิธี ผิวก็จะสามารถเกิดใหม่ได้ด้วยตัวเอง และกลับมาเต่งตึงเรียบเนียนได้อีกครั้ง ตอนนี้เรามาเข้าสู่ส่วนที่น่าสนใจที่สุดกันครับ ผมจะเปิดเผยวัตถุดิบที่น่าทึ่งทั้ง 8 ชนิด พร้อมวิธีใช้โดยละเอียด คุณสามารถทำตามได้ทันทีที่บ้าน และยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย และอย่าเพิ่งปิดไปไหนนะครับ หลังจากที่ผมบอกครบทั้ง 8 อย่างแล้ว ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับสำคัญ 3 ข้อ ที่คุณต้องรู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครบอก แต่เป็นปัจจัย 80% ของความสำเร็จ ผมจะแบ่งวัตถุดิบทั้ง 8 ชนิดนี้ ออกเป็น 4 กลุ่มตามคุณสมบัติเฉพาะนะครับ ก่อนอื่น ผมจะพูดถึงกลุ่มวัตถุดิบที่ช่วยยกกระชับใบหน้า และปรับปรุงความยืดหยุ่น เพื่อไม่ให้ผิวหย่อนคล้อย และมีริ้วรอยอีกต่อไป นั่นก็คือไข่ขาว และน้ำมันมะพร้าว เมื่ออายุเกิน 50 ปี เส้นใยคอลลาเจนในชั้นหนังแท้จะอ่อนแอ และความสามารถในการพยุงใบหน้าจะลดลงทำให้ผิวหย่อนคล้อยได้ง่าย โดยเฉพาะบริเวณแก้ม คาง และคอ ในไข่ขาวมีโปรตีนที่เรียกว่าอัลบูมิน ซึ่งเมื่อแห้งบนผิวหน้าจะเกิดการหดตัวเล็กน้อยทำให้รู้สึกตึงกระชับอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าโบท็อกซ์ธรรมชาติ เพราะให้ผลลัพธ์ทันทีที่ทำให้รู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อบนใบหน้าถูกรัดให้แน่นขึ้น หากใช้น้ำผึ้งร่วมด้วย จะไม่เพียงแค่ช่วยยกกระชับ แต่ยังให้ความชุ่มชื้น ป้องกันความรู้สึกแห้งและระคายเคือง สิ่งพิเศษ คือผลของอัลบูมินไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความรู้สึกชั่วคราว หากใช้อย่างสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง จะช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตใต้ผิวหนัง และเร่งการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งช่วยชะลอการหย่อนคล้อยได้ ผมเคยแนะนำให้คุณยายท่านหนึ่งที่กรุงเทพ อายุ 80 ปี ใช้ไข่ขาวกับน้ำผึ้งพอกหน้าต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ โดยไม่ใช้เครื่องสำอางใด ๆ เลย เมื่อกลับมาพบกันอีกครั้ง ใบหน้าของท่านดูมีเลือดฝาด กรอบหน้าชัดขึ้น และแก้มทั้งสองข้างก็ไม่ดูตอบเหมือนเมื่อก่อน ในขณะเดียวกัน วัตถุดิบชนิดที่ 2 ในกลุ่มนี้ คือน้ำมันมะพร้าว มีวิธีการทำงานที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง น้ำมันมะพร้าวมีกรดลอริกและวิตามินอ e, ีซึ่งสามารถซึมลึกเข้าสู่ชั้นไขมันของผิวหนัง ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และฟื้นฟูกรอบป้องกันความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ หากนวดอย่างถูกวิธีจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตใต้ผิวหนัง ทำให้เซลล์ได้รับสารอาหารมากขึ้น ทุกคืนให้นวดเบาๆ จากคางไปยังหู และจากแก้มไปยังขมับ ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว แต่ยังช่วยให้จิตใจสงบ และลดความเครียดอีกด้วย เพราะความเครียดเป็นปัจจัยที่เร่งให้ผิวแก่เร็ว กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ให้ความชุ่มชื้นและบำรุงผิวทำให้นุ่มนวลและอิ่มฟูจากภายใน เมื่อผิวขาดน้ำ เซลล์ผิวชั้นนอกจะหดตัวทำให้ริ้วรอยดูเด่นชัดขึ้นและสีผิวหมองคล้ำ 2 วัตถุดิบที่ถือเป็นแหล่งน้ำของผิวคือ น้ำผึ้งและอะโวคาโด น้ำผึ้งเป็นสารดูดความชื้นตามธรรมชาติ ที่ดึงความชื้นจากอากาศมาเก็บไว้ในผิวหนังยกนอกจากนี้ น้ำผึ้งยังมีเอนไซม์กลูโคสออกซิเดสที่สร้างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ในปริมาณน้อยมาก ซึ่งมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยป้องกันสิว และการอักเสบของผิว เมื่อใช้น้ำผึ้งร่วมกับโยเกิร์ตธรรมชาติ กรดแลคติกในโยเกิร์ตจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าทำให้สารอาหารในน้ำผึ้งซึมซาบได้ลึกขึ้น ผิวจึงเรียบเนียน และนุ่มเหมือนกำมะหยี่ และอะโวคาโดลาเป็นอย่างไร อะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินอ e, วิตามินซี และกรดไขมันไม่อิ่มตัว สิ่งเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันตามธรรมชาติ ที่ช่วยฟื้นฟูชั้นไขมันที่เสียหายของผิวและกักเก็บความชุ่มชื้น สำหรับผิวที่แห้งและลอกเป็นขุย การนำอะโวคาโดครึ่งผลมาบดผสมกับน้ำผึ้ง1ช้อน แล้วพอกหน้าสัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ 15 นาที จะทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใน 1 เดือน โครงสร้างไขมันของอะโวคาโดคล้ายกับไขมันธรรมชาติของมนุษย์มาก หากใช้ในปริมาณที่เหมาะสม จะสามารถซึมซาบได้ง่ายโดยไม่อุดตันรูขุมขนคนไข้ของผมคนหนึ่งบอกว่า คุณหมอคะ หนูเคยคิดว่าอะโวคาโดมีไว้ทานอร่อยอย่างเดียว ไม่นึกเลยว่ามันจะช่วยให้ผิวหายแห้ง แถมยังนุ่มนวลและมีเลือดฝาดขึ้นใน 2 สัปดาห์ด้วย ต่อไปคือกลุ่มวัตถุดิบที่ช่วยล้างสารพิษและฟื้นฟูผิว นั่นคือชาเขียวและว่านหางจระเข้ วัตถุดิบทั้งสองชนิดนี้มีความสามารถในการทำความสะอาดอย่างล้ำลึก ต้านอนุมูลอิสระ และฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้า ชาเขียวมีโพลีฟีนอลและ EGCG ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพกว่าวิตามินอ e ถึง 25 เท่าสารเหล่านี้ยับยั้งการทำงานของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการทำลายคอลลาเจนและอีลาสติน และช่วยชะลอการแก่ของผิว นอกจากนี้ ชาเขียวยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยปลอบประโลมบริเวณที่บอบบาง และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีรอยแดงง่ายหรือผิวมันวิธีใช้ง่ายมาก ชงชาเขียวแล้วใช้สำลีชุบเช็ดเบาๆทั้งเช้าและเย็น เหมือนโทนเนอร์สูตรอ่อนโยน หรือนำผงชาเขียวผสมกับโยเกิร์ตทำเป็นมาสก์ต่อต้านริ้วรอยตามธรรมชาติ คนไข้ท่านหนึ่งที่อาศัยอยู่บนเกาะสมุย เล่าให้ผมฟังว่า ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เธอไม่ได้ใช้เครื่องสำอางใด ๆ เลย นอกจากล้างหน้าด้วยน้ำชาเขียว และทาว่านหางจระเข้เล็กน้อย ตอนนี้เธออายุ 70 ปีแล้ว แต่ผิวของเธอยังคงชุ่มชื้น และกระจ่างใส จนคนทักว่าดูอ่อนกว่าวัยมาก ว่านหางจระเข้มีคอลลาเจนจากพืช โพลีแซคคาไรด์และวิตามินซีและดี ซึ่งช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจน และฟื้นฟูเซลล์ที่เสียหายจากแสงแดดหรือสภาพอากาศ การทาเจลว่านหางจระเข้สะดดใบหน้า จะให้ความรู้สึกเย็นสบายทันที ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบและอาการบวม และให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ นอกจากนี้ว่านหางจระเข้ยังทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน ช่วยลดการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิว หากเพิ่มน้ำมันมะพร้าวลงในว่านหางจระเข้ผลลัพธ์จากการทำงานร่วมกันของคอลลาเจนจากพืช และวิตามินอ e จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการให้ความชุ่มชื้น และยกกระชับเป็น2เท่า สุดท้ายคือกลุ่มวัตถุดิบที่ช่วยให้ผิวขาวใส และลดเลือนริ้วรอยเล็กๆ คือโยเกิร์ตชนิดไม่มีน้ำตาลและน้ำมะนาว มีใครในที่นี้มีริ้วรอยเล็กๆ บริเวณรอบดวงตาหรือปากบ้างไหมครับ ถ้ามีพิมพ์เลข 3 ในช่องความคิดเห็นหน่อยครับ วัตถุดิบทั้งสองชนิดนี้ คือโยเกิร์ตชนิดไม่มีน้ำตาล และน้ำมะนาว มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น และช่วยให้สารอาหารซึมซาบได้ดีขึ้น กรดแลคติกในโยเกิร์ตทำหน้าที่เหมือน R5 ตามธรรมชาติ ที่ช่วยสลายการยึดเกาะระหว่างเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยนทำให้ผิวใหม่ที่กระจ่างใสและเรียบเนียนกว่าเผยออกมา นอกจากนี้จุลินทรีย์ที่ดีในโยเกิร์ตยังช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์บนผิว ลดการอักเสบ และเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง การพอกหน้าด้วยโยเกิร์ตชนิดไม่มีน้ำตาลสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้ง ครั้งละ 10 นาที จะช่วยให้สีผิวค่อยๆ สว่างขึ้น และฝ้ากระและริ้วรอยเล็กๆ จางลงอย่างเห็นได้ชัด น้ำมะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจน และทำให้สีผิวสม่ำเสมอ แต่เนื่องจากมีค่า pH ต่ำ อาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ จึงต้องเจือจางก่อนใช้เสมอ ใช้สำลีชุบน้ำมะนาวเจือจางเช็ดเบาๆทั่วใบหน้า 3-5 นาที แล้วล้างออกให้สะอาด ตามด้วยการทามอยเจอไรเซอร์ การใช้น้ำมะนาวร่วมกับไข่ขาว จะช่วยกระชับรูขุมขน และให้ผลลัพธ์ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติในเวลาเดียวกัน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผิวมัน เมื่อมองดูวัตถุดิบทั้ง 8 ชนิดนี้พร้อมกัน จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่ส่วนผสมที่คุ้นเคยในการทำอาหาร แต่เป็นระบบการดูแลผิวที่สมบูรณ์แบบ แต่ละชนิดมีหน้าที่ในการฟื้นฟูโครงสร้างผิวที่แตกต่างกันไป ไข่ขาวและน้ำมันมะพร้าวเสริมสร้างชั้นหนังแท้ ช่วยยกกระชับและฟื้นฟูความยืดหยุ่น น้ำผึ้งและอะโวคาโดให้ความชุ่มชื้นและบำรุงผิว ชาเขียวและว่านหางจระเข้มีหน้าที่ล้างสารพิษ ปลอบประโลม และฟื้นฟูเซลล์ โยเกิร์ตและมะนาวช่วยผลัดเซลล์ผิวชั้นนอก ทำให้ผิวขาวใสและสีผิวสม่ำเสมอ การใช้ส่วนผสมเหล่านี้ร่วมกัน จะทำให้ผิวได้รับการดูแลอย่างสมดุลทั้งภายในและภายนอก เกิดเป็นการดูแลที่ครอบคลุม ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดในคราวเดียว ลองเลือกเพียงไม่กี่ชนิดที่เหมาะกับสภาพผิวของคุณ แล้วใช้อย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์จะทำให้คุณประหลาดใจอย่างแน่นอน ผมได้เห็นผู้คนในวัย 60 กว่า หรือแม้กระทั่ง 80 ปีขึ้นไป ที่ใบหน้ากลับมากระจ่างใสเต่งตึง และมีชีวิตชีวาขึ้นในไม่กี่เดือน ด้วยวัตถุดิบง่ายๆ ไม่กี่อย่าง และความสม่ำเสมอ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า หากเราเข้าใจว่าผิวต้องการอะไร และใช้ธรรมชาติอย่างถูกวิธี เราก็สามารถกลับมาอ่อนเยาว์ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องสำอางใดๆ แต่ยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปลงมือทำ แต่โปรดฟังข้อควรระวังที่สำคัญ 3 ข้อต่อไปนี้ก่อน ตั้งแต่นี้ไปผมจะเปิดเผยหลักการ 3 ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการดูแลผิวด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติเป็น 10 เท่า ซึ่งเหล่านี้สำคัญยิ่งกว่าการรู้จักวัตถุดิบทั้ง 8 ชนิดที่ผมกล่าวไปเสียอีก เมื่อพูดถึงการดูแลผิวด้วยวิธีธรรมชาติ หลายคนคิดว่าเพราะเป็นธรรมชาติและอ่อนโยน ยิ่งใช้มาก ยิ่งทำนาน ก็ยิ่งได้ผลดี แต่นี่คือความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุด ความจริงแล้ว แม้วัตถุดิบจากธรรมชาติจะอ่อนโยน แต่ก็ยังมีส่วนประกอบที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพ หากใช้วิธีที่ผิดหรือผสมกับวัตถุดิบที่ไม่เข้ากัน ก็อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ ข้อควรระวังข้อแรกคือ ก่อนที่จะใช้วัตถุดิบใดๆ ต้องเข้าใจผิวของตัวเองให้ดีเสียก่อน แต่ละคนมีค่า pH ความมัน และความไวของผิวที่แตกต่างกัน สูตรที่เหมาะกับคนผิวแห้ง อาจทำให้คนผิวมันเป็นสิว และวัตถุดิบที่คนอื่นใช้ได้ดี อาจทำให้คุณเกิดการระคายเคือง หากไม่แน่ใจว่าตัวเองมีสภาพผิวแบบไหน ลองแสดงความคิดเห็นเพื่อขอความช่วยเหลือได้ครับ และก่อนทาลงบนใบหน้าต้องทำการทดสอบก่อนเสมอ วิธีการง่ายๆ คือทาวัตถุดิบปริมาณเล็กน้อยที่ด้านในข้อมือหรือหลังหู แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที หากไม่มีอาการคัน แดง หรือแสบร้อน ก็สามารถใช้กับใบหน้าได้ ที่คลินิก ผมเคยเจอคนไข้หลายรายที่รอบปากแดงก่ำ เพราะทนน้ำมะนาวสดๆ โดยไม่เจือจาง หรือพอกหน้าด้วยไข่ขาวนานเกินไป บางคนเป็นคนผิวมัน แต่พอกหน้านานเกินไป จนผิวอุดตันและเกิดสิว ดังนั้นการเข้าใจผิวของตัวเองอย่างถ่องแท้ จึงเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด ข้อควรระวังข้อที่ 2 คือ ก่อนที่จะทาวัตถุดิบใดๆ ต้องทำความสะอาดผิวให้ดี และหลังจากใช้แล้วต้องปกป้องผิวด้วย ก่อนที่จะพอกหน้าด้วยวัตถุดิบธรรมชาติใด ๆ ก็ตาม การล้างหน้าเป็นสิ่งจำเป็น ผิวหน้าของเราในแต่ละวัน ต้องเผชิญกับฝุ่นที่มองไม่เห็น ไขมัน เซลล์ผิวเก่า และมลภาวะ หากไม่ล้างออกให้สะอาด สิ่งสกปรกเหล่านี้จะสร้างเป็นชั้นขวางกั้นทำให้สารอาหารจากวัตถุดิบไม่สามารถซึมเข้าสู่ชั้นหนังแท้ได้ และอาจจะอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดปัญหาผิว หลายคนบ่นว่าพอกหน้าด้วยวิธีธรรมชาติแล้วเป็นสิว แต่สาเหตุที่แท้จริงไม่ได้มาจากวัตถุดิบ แต่มาจากการทาลงบนผิว ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างดีพอ การล้างหน้าไม่ใช่แค่การใช้น้ำล้าง แต่เป็นกระบวนการฟื้นฟูสมดุลตามธรรมชาติของผิว ใช้น้ำอุ่นล้างหน้าเพื่อเปิดรูขุมขนอย่างอ่อนโยน แล้วล้างไขมันและฝุ่นออก จากนั้นจึงพอกหน้า น้ำอุ่นจะช่วยขยายหลอดเลือดใต้ผิวหนัง เพิ่มการไหลเวียนโลหิตทำให้สารอาหารจากไข่ขาว น้ำผึ้ง หรืออะโวคาโดดูดซึมได้ดีขึ้น หลังจากพอกหน้าเสร็จแล้ว ให้ล้างส่วนที่เหลือออกด้วยน้ำอุ่นให้สะอาด และปิดท้ายด้วยน้ำเย็นเพื่อกระชับรูขุมขน และปลอบประโลมผิว นิสัยเล็กๆ นี้จะช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมของผิว ลดการระคายเคือง และทำให้ผิวได้หายใจอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่พอกหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทันทีหลังจากพอกหน้าผิวจะนุ่มนวลและเซลล์ผิวเก่าจะหลุดออกไป เหมือนดินที่เพิ่งพรวนใหม่ๆ ที่ดูดซึมสารอาหารได้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็อาจถูกทำลายจากฝุ่นหรือรังสี UV ได้ง่าย หลายคนออกไปข้างนอกทันทีหลังพอกหน้า หรือไม่ทาครีมกันแดดทำให้ฝ้าหรือรอยดำเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิม เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ หลังจากพอกหน้าแล้ว ต้องล้างออกด้วยน้ำอุ่นให้สะอาด ปิดท้ายด้วยน้ำเย็นเพื่อกระชับรูขุมขน จากนั้นทาครีมหรือวาสลีนบางๆ เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น และเสริมสร้างเกราะป้องกันผิว วาสลีนมีโครงสร้างคล้ายกับไขมันธรรมชาติของผิว ช่วยป้องกันการระเหยของความชื้น และปกป้องผิวชั้นนอกสุดจากฝุ่นละออง หากใช้วัตถุดิบที่มีรสเป็นกรด เช่น มะนาว หรือโยเกิร์ต ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดอย่างน้อย 12 ถึง 24 ชั่วโมง แม้จะออกไปข้างนอกตอนเช้า ก็ควรทาครีมกันแดดและสวมหมวกเพื่อความปลอดภัย ข้อควรระวังข้อที่ 3 อาจเป็นส่วนที่หลายคนลืมไป นั่นคือหลักการน้อยแต่สม่ำเสมอ ผิวไม่ได้เปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน เหมือนกับดอกไม้ที่ไม่บานทันทีหลังจากกรดน้ำเพียงครั้งเดียว วัตถุดิบจากธรรมชาติทำงานโดยการบำรุงผิวอย่างช้าๆทีละชั้น การพอกหน้าบ่อยเกินไป หรือทิ้งไว้ข้ามคืน จะทำให้ผิวอยู่ในภาวะอิ่มเกินไป และอาจสูญเสียเกราะป้องกันได้ การพอกหน้าทุกชนิดควรทำสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้ง ครั้งละ 10 ถึง 15 นาทีก็เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นต้องให้เวลาผิวในการดูดซึมสารอาหารและฟื้นฟูตัวเอง มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งจากชลบุรี ที่ใจร้อนพอกหน้าด้วยไข่ขาวทุกวัน สุดท้ายผิวของเธอก็แห้งและแตก จนต้องใช้เวลาฟื้นฟูเป็นเดือน เมื่อเธอกลับมาหาผม ผมได้บอกกับเธออย่างใจเย็นว่า ดอกไม้ก็ต้องใช้เวลาในการเบ่งบาน อย่าเร่งรีบเลยครับ เธอก็ยิ้มแล้วตอบว่า ต่อไปนี้จะดูแลผิวเหมือนดูแลดอกไม้ค่ะ เพียง 3 สัปดาห์หลังจากนั้น เมื่อเธอกลับมาตรวจอีกครั้ง ผิวของเธอกระจ่างใสขึ้นมาก นุ่มนวลขึ้น และสีผิวก็สม่ำเสมอขึ้น กลไกทางชีววิทยาของผิวนั้นฉลาดมาก หากได้รับสารอาหารในปริมาณที่พอเหมาะและเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ ผิวจะปรับวงจรการฟื้นฟูของตัวเอง และเพิ่มการผลิตคอลลาเจนและอิลาสติน แต่ถ้าใช้มากเกินไปและบ่อยเกินไป ผิวจะตอบสนองโดยการผลิตน้ำมันมากขึ้นทำให้รูขุมขนอุดตันและเกิดสิว ดังนั้นหลักการคือสม่ำเสมอ พอเหมาะและอดทน ต้องสม่ำเสมอเพื่อให้ผิวได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่อง ต้องพอเหมาะเพื่อไม่ให้เกิดภาระหนักเกินไป และต้องอดทนเพื่อให้ทุกการเปลี่ยนแปลงนั้น ยั่งยืนและชัดเจน เมื่อกลับมาดูวัตถุดิบทั้ง 8 ชนิดที่ผมได้พูดไป ทุกอย่างอาจดูคุ้นเคยจนไม่น่าจะพิเศษอะไร ไข่ขาว น้ำมันมะพร้าว น้ำผึ้ง อะโวคาโด ชาเขียว ว่านหางจระเข้ โยเกิร์ต และน้ำมะนาว วัตถุดิบที่ดูเรียบง่ายทั้ง 8 ชนิดนี้ คือกุญแจทั้ง 8 ดอก สู่การฟื้นฟูผิวอย่างเป็นธรรมชาติ มันคือส่วนประกอบของกระบวนการดูแลผิวที่สมบูรณ์แบบ โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีหรือการผ่าตัด เมื่อเข้าใจหลักการทำงานของแต่ละวัตถุดิบ และนำมาผสมผสานใช้อย่างถูกวิธี ผิวจะได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีวิตชีวาด้วยวิธีที่อ่อนโยนที่สุด ผมเคยพบผู้หญิงวัยกลางคนหลายคนที่คิดว่า พออายุ 60 ความงามก็จบสิ้นแล้ว แต่ผมยังจำคำพูดของคุณยายวัย 72 ปี จากขอนแก่นได้ดี ท่านบอกว่าทุกเช้าที่ส่องกระจก จะเห็นว่าผิวสว่างขึ้นทีละนิด ตอนนี้ไม่กลัวเวลาอีกแล้ว เพราะรู้ว่าตัวเองสามารถดูแลตัวเองได้ทุกวัน ตอนที่ท่านพูดคำนั้น ในดวงตาของท่านมีทั้งความเชื่อมั่นและความสงบ นั่นคือความรู้สึกที่ผมอยากให้คุณได้สัมผัสเช่นกัน หากคุณดูวิดีโอมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณไม่ได้เพียงแค่อยากได้ผิวสวยกลับคืนมา แต่ยังต้องการความมั่นใจเหมือนในอดีต และความรักในตัวเองกลับคืนมาด้วย การดูแลผิวด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการเดินทางของความอดทนและความรัก ทุกครั้งที่คุณตอกไข่หนึ่งฟอง ตักน้ำผึ้งหนึ่งช้อน หรือบดอะโวคาโดครึ่งผล การกระทำนั้นไม่ใช่แค่การดูแลผิว แต่เป็นการบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าฉันจะอายุเท่าไหร่ ฉันก็ยังคู่ควรที่จะสวยงาม กาลเวลาอาจเปลี่ยนแปลงเราได้ แต่ไม่สามารถพรากความอ่อนโยน และความสง่างามของผู้หญิงที่ดูแลตัวเองไปได้ ผิวที่แข็งแรง กระจ่างใส และมีชีวิตชีวา ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น แต่ยังทำให้จิตใจของคุณเบาสบายและสงบสุขด้วย เพราะในขณะที่คุณรักผิวของคุณ คุณกำลังเรียนรู้ที่จะรักชีวิตทั้งชีวิตของคุณ น่าแปลกที่ยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่ใบหน้า แต่แววตา รอยยิ้ม และพลังงานที่แผ่ออกมาในแต่ละวัน ก็จะดูอ่อนเยาว์ลงด้วย ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมแบ่งปันในวันนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกมีความสุขเล็กๆ ทุกครั้งที่ส่องกระจก และตระหนักได้ว่าความงามที่แท้จริงไม่เคยจากเราไปไหน เพียงแต่เราอาจจะลืม และไม่ได้ดูแลมันไปชั่วขณะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ ลองใช้วัตถุดิบ 1 ใน 8 ชนิดที่ผมแนะนำ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงของผิวและจิตใจด้วยตัวคุณเอง และถ้าเรื่องราวของผมมีประโยชน์ ช่วยกดปุ่มถูกใจและติดตาม เพื่อที่เราจะได้พบกันในวิดีโอหน้าอีกนะครับ สุดท้ายนี้ผมมีคำถามหนึ่งข้อครับ ตอนนี้คุณใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติอะไรในการดูแลผิวอยู่บ้างครับ แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในความคิดเห็นได้เลยครับ สำหรับคนที่เห็นผลแล้ว เรื่องราวของคุณอาจเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับหลายๆ คน และบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มอบความหวัง และความสุขให้กับผู้หญิงอีกมากมายที่มีปัญหาผิวก็ได้ครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ พิมพ์ในความคิดเห็นด้านล่างว่า ผมได้ลองใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติแล้ว แล้วผมจะส่งข้อความให้กำลังใจคุณด้วยตัวเอง ผมจะรอฟังข่าวดีจากคุณที่นี่เสมอนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า